ข้อความจากพระผู้สร้าง ลูกๆที่รักของข้า เราคือพระบิดาผู้สร้าง และข้ายินดีเสียงของเจ้าเสมอ เราอยู่ที่นี่วันนี้เพื่อกล่าวถึงการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ว่าทำไมมันถึงยังไม่เกิดขึ้น เดิมทีเราได้กล่าวไว้ว่าการยกระดับจะดำเนินไปในห้าขั้น ตอนขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของมนุษยชาติส่วนใหญ่ ในขณะนี้พระวิญญาณจะทรงช่วยเหลือและทำทุกอย่างเพื่อพวกคุณ และเราเห็นทุกคนไม่ได้ทุ่มเทความพยายามมากนักในการทำงานทางจิตวิญญาณ แผนนี้จึงได้ถูกเปลี่ยนแปลงไป พระเจ้าได้สร้างแผนใหม่ขึ้นมาแทน ซึ่งจะไม่ถูกเปิดเผยจนกว่าจะถึงเวลาที่กำหนด มนุษย์ไม่ได้ใส่ใจกับข้อความของเราอย่างจริงจัง โดยพิจารณาจากปฏิกิริยาของพวกเขาที่มีต่อข้อความเหล่านั้น และยังคงดำเนินไปในทิศทางเดิมนั่นก็คือการเชื่อฟังข้อมูลเท็จและเพิกเฉยต่อความจริงที่ชัดเจน ซึ่งจะไม่นำพวกเขาไปสู่อิสรภาพใดๆ หากคุณกำลังมองหาทางลัด ทางลัดเหล่านั้นไม่มีอยู่จริง และจะไม่ได้รับอนุญาต เนื่องจากคุณจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงภายในตัวตนของคุณ โดยการจับคู่กับแรงสั่นสะเทือนของมิติที่สูงขึ้น เพื่อที่จะก้าวขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้น และสามารถรับมือกับการดำรงอยู่ในมิติที่ห้าได้ เนื่องจากพฤติกรรมเชิงลบและความชั่วร้ายทั้งหมดที่ได้รับการยอมรับในความเป็นจริงสามมิตินี้ จะไม่ได้รับการยอมรับหรือยอมรับในมิติที่ห้า ลองมองไปรอบๆตัวคุณและดูว่าอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ในช่วงห้าปีที่ผ่านมาบนโลกของคุณ มนุษย์สูญเสียศรัทธาในรัฐบาลของตนเองอย่างสิ้นเชิง ในการสร้างสงครามและความขัดแย้งมากขึ้น ในบางส่วนของโลกฝ่ายมืดไม่ได้พยายามปกปิดวาระซ่อนเร้นอีกต่อไป นอกจากนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่สอดคล้องกับพลังงานใหม่กำลังถูกชำระล้างออกไป และจะยังคงปรากฏออกมาซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในกระบวนการยกระดับขึ้น ความจริงจำเป็นต้องได้รับการมองเห็น มนุษย์ยังคงนิ่งเฉยและไม่ทำอะไรมากพอ จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของพวกเขาเอง คุณยังคงปล่อยให้รัฐบาลที่ทุจริตและชั่วร้ายเข้ามาควบคุม ปล่อยให้พวกเขาปฏิบัติต่อผู้หญิง เด็กและผู้สูงอายุในตะวันออกกลางอย่างไร้มนุษยธรรม และหลายคนยังคงสนับสนุนและหาเหตุผล สนับสนุนการกระทำอันชั่วร้ายนี้ คุณจะปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในโลกของคุณไปอีกนานแค่ไหน พวกเราสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างทำได้เพียงช่วยเหลือคุณ แต่เราจะไม่ทำทุกอย่างให้คุณ จะติดตามเรื่องโกหกเกี่ยวกับปรากฏการณ์แฟลชสุริยะครั้งใหญ่ ที่ไม่เคยมีอยู่จริง และเหตุการณ์อื่นๆอีกมากมาย ที่ถูกประกาศออกมาอย่างต่อเนื่องซึ่งไม่เคยเป็นจริงไปอีกนานแค่ไหน คุณกำลังปล่อยให้ตัวเองเชื่อในเทพนิยายว่า มีบางสิ่งที่จะพาทุกคนไปสู่โลกห้ามิติใหม่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ต้องขออภัย สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นหากมนุษยชาติไม่ได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่มีต่อกันอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักร โดยการหยุดพฤติกรรมเชิงลบทั้งหมดที่มาจากฝ่ายมืด แทนที่จะทำในสิ่งที่เป็นธรรมชาติของจิตวิญญาณเดิมนั่นก็คือ การให้คุณค่าซึ่งกันและกันด้วยการแสดงความรักต่อกัน ส่งแสงสว่างไปยังโลก และหยุดการต่อสู้กันในความแตกต่างที่ไร้ความหมาย ที่เหล่าวิญญาณมืดสร้างขึ้นโดยมีจุดประสงค์ เพื่อแบ่งแยกทุกคนบนโลก จิตวิญญาณไม่มีสีผิว เชื้อชาติ สัญชาติ ไม่นับถือศาสนาใดๆ ไม่มีพันธะผูกพันด้วยธงชาติหรือประเทศใดๆ
และไม่เคารพบูชาใครในโลกนี้ จิตวิญญาณเป็นเพียงแสงสว่าง ทุกสิ่งจะกลับคืนสู่พระผู้สร้าง และความรักอันบริสุทธิ์ ผู้ซึ่งปฏิบัติตามความจริง และจำเป็นต้องละทิ้งความคาดหวังในการเปลี่ยนผ่านสู่มิติที่สูงขึ้นอย่างง่ายดาย ไม่มีอารยธรรมใดในจักรวาลทั้งหมดที่มีกระบวนการก้าวหน้าที่เรียบง่ายและกลมกลืน เพราะมันเป็นกระบวนการที่เติบโต และต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดและปัญหาต่างๆ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการของอารยธรรมทั้งหมด พวกเขาทุ่มเทความพยายามและทำงานอย่างหนักเพื่อบรรลุเป้าหมาย และต่อสู้เพื่ออิสรภาพของตน เมื่อคุณได้ยินความจริงอันตรงไปตรงมาเกี่ยวกับโลกของคุณ หลายคนกลับวิ่งไปในทิศทางตรงกันข้าม เพื่อคลายความหงุดหงิด ด้วยการทำตามข้อมูลเท็จใด ๆ ที่จะสัญญาว่าคุณจะก้าวไปสู่มิติที่ ห้า ได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าความจริงจะแสดงให้เห็นมากเพียงใด สิ่งนั้นก็จะไม่เกิดขึ้น มนุษย์โดยทั่วไปจำเป็นต้องเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่ง ไม่ใช่แค่ยอมรับทุกสิ่งอย่างงมงายว่าเป็นความจริง และไม่ใช่แค่ท้าทายความจริง มนุษยชาติยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่า มีชื่ออย่างเป็นทางการเพียงชื่อเดียวสำหรับกาแล็กซี่ที่นำโดยแอชทา คุณมีทั้งสหพันธรัฐกาแล็กซี่ สหพันธ์แห่งแสงกาแล็กซี่ สมาพันธ์แห่งแสงกาแล็กซี่ สหพันธ์ระหว่างกาแล็กซี่ สหพันธ์แห่งโลกกาแล็กซี่ และอื่นๆ ชื่อทั้งหมดเหล่านี้ไม่สามารถเป็นจริงได้ในเวลาเดียวกัน เพราะสิ่งมีชีวิตแห่งกาแล็กซี่ไม่ได้ทำผิดพลาดเกี่ยวกับผู้ที่พวกเขารับใช้หรือเป็นตัวแทนพวกเรา สิ่งมีชีวิตแห่งแสงได้กล่าวไว้ว่า กระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์จะต้องเกิดขึ้นภายในวันที่ไม่เปิดเผยในอนาคต อารยธรรมมนุษย์ คุณถูกครอบงำโดยเหล่าผู้ชั่วร้ายมานานเกินไป คุณจึงตอบสนองเชิงลบต่อความจริงที่เรามอบให้ ในอนาคตจะมีเหตุการณ์อีกมากมายเกิดขึ้นในความเป็นจริงของคุณ และคุณจะไม่สงสัยอีกต่อไปว่า ใครคือแสงสว่าง และใครไม่ใช่ พระเจ้าจะเปิดเผยคำสัญญาอันเท็จของเหล่าศาสดาเท็จ เพราะเป็นเพียงคำโกหกที่มาจากอัตตา และมนุษย์จะต้องยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเอง ไม่มีอะไรหรือใครให้บูชา คาดหวังที่จะช่วยเหลือพวกเขา พวกเขาจะมีทางเลือกเพียงทางเดียว คือทางของพระเยซู คือผ่านความพยายามทางจิตวิญญาณของพวกเขาเอง หากพวกเขาต้องการไปสู่มิติที่สูงกว่าของมิติที่ห้าหรือไม่ เช่นนั้นมีเพียงมิติที่ต่ำกว่าเท่านั้น ที่จะรอพวกเขาอยู่ คุณมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในญี่ปุ่น ซึ่งปกติจะเกิดขึ้นเฉพาะในมิติที่สูงขึ้นเท่านั้น เนื่องจากชั้นบรรยากาศระหว่าง ห้า มิติและ สาม มิติกำลังหดตัวลง พลังงานสูงในพื้นที่หนึ่ง ได้รวมตัวกันในชั้นบรรยากาศ การสะสมพลังงานดังกล่าว ได้ปลดปล่อยพลังงานไฟฟ้าสีชมพูจากพายุฝนฟ้าคะนอง ซึ่งในความเป็นจริงของคุณเรียกว่าเจ็ดมหึมา ลูกๆที่รักของข้า โปรดรับความรักอันยิ่งใหญ่ของข้าด้วยเถิด เหล่าทูตสวรรค์แห่งพลังแอสทากาเล็กซี่ อิสรภาพของท่านอยู่ในมือของท่านเสมอ เพราะมีเพียงจิตวิญญาณของท่านเท่านั้น ที่ตัดสินชะตากรรมของท่าน ผู้สร้างหลักถ่ายทอดโดยแอสเวลกาเลกัส ทูตแห่งพลังแสงกาแล็กซี่ เราคือพระบิดานิรันดร์ เราจะอยู่กับเจ้าเสมอไป
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดวิดีโอใหม่ในการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ